ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้พี่ป สาม เปิดหนังสือคณิตศาสตร์เล่มเล็กหน้า ยี่สิบสอง นะคะ ในหัวข้อ สามจุดสอง วันนี้เราจะเรียนซ้ำกันเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ห้า หลักนะคะ ห้า หลักในรูปของการกระจายนะ เราเรียนมาแล้วใน สี่ หลัก เพราะฉะนั้นพอเป็น ห้า หลักก็คือเป็นหลักหมื่นแล้ว ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ ละเอียดมากขึ้น มาดูตัวอย่างก่อนนะคะ จำนวนแรก ห้าหมื่นสามร้อยสอง นะคะ ให้สังเกตว่ามีศูนย์อยู่ที่หลัก สิบ และหลักพันนะคะ วิธีการกระจายแบบที่หนึ่งก็คือ ห้าหมื่น บวกศูนย์ บวกสามร้อย บวกศูนย์ บวกสอง นะคะ แบบที่สองก็คือ ห้าหมื่น บวกสามร้อย บวกสอง นะคะ ได้ทั้งสองแบบนะ ที่คุณครูเคยอธิบายให้ฟังนะ มาได้มาดูกรอบสีฟ้า เจ็ดหมื่นห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เขียนในรูปของการกระจายได้ เจ็ดหมื่น บวกศูนย์ บวกห้าร้อย บวกยี่สิบ บวกหนึ่ง นะคะ หรือไม่ใส่ค่าศูนย์ลงไปก็เป็น เจ็ดหมื่น บวกห้าร้อย บวกยี่สิบ บวกหนึ่ง เลย ก็ได้ทั้งสองวิธีเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูด้านล่าง เขาให้จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไม่มีหลักไหนเลยที่มีเลขโดดเป็นศูนย์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอกระจายก็ได้ตรงตัวเลย สามหมื่น บวก เจ็ดพัน บวกห้าร้อย บวกหกสิบ บวกสี่ นะคะ ทีนี้มาดูเขาก็มีแบบฝึกหัดมาให้เราทำนะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน อย่างละหนึ่งข้อนะคะ ที่เหลือถึงให้เด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเขาบอกให้เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกและเขียนกากบาทหน้าข้อที่ผิดนะคะ มาดูที่ส้มลูกแรก ข้อหนึ่ง สองหมื่น บวก สามพัน บวก สี่ร้อย บวก เจ็ดสิบ เป็นยังไงคะ เอามาเขียนเลย สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมคะ เท่ากับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ด ถูกไหมคะ อ่า ไม่ถูกก็คือผิดกากบาทเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า ให้นักเรียนไปสังเกต แล้วลงมือทำเอานะคะ ทีนี้มาดูข้อสองแบบฝึกหัดต่อไป เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปของการกระจายนะคะ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น อ่านก่อนเลย หนึ่งหมื่น เขียนเลย หนึ่งหมื่น บวก หกพัน ตามคำที่เราอ่านเลยนะคะ สี่ร้อย หกสิบสอง หกสิบ บวก สอง นะคะ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกัน ค่ะ มาดูข้อสามนะคะ จากจำนวนต่อไปนี้เติมคำตอบลงในสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าจำนวนอะไรก็ไม่รู้มีเลขโดดสี่มีค่าเท่ากับ สี่พัน และเลขโดดเก้ามีค่าเท่ากับ เก้าร้อย นะคะ สี่มีค่าเท่ากับ สี่พัน เก้า มีค่าเท่ากับ เก้าร้อย นะคะ เขาก็เลยเอา หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเอ็ด มาใส่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นใช้แล้วเราก็ขีดทิ้งไป นี่มาดูลงมือทำในข้อแรกก่อน จำนวนอะไรก็ไม่รู้มีเลขโดดห้ามีค่า ห้าร้อย และเลขโดดหนึ่งมีค่าจุดจุดจุด เลขโดดห้ามีค่า ห้าร้อย ตัวไหนบ้างคะ จำนวนแรกเลขโดดห้ามีค่า ห้าร้อย จำนวนที่สองไม่ใช่เป็นศูนย์ จำนวนที่สี่เป็นสาม จำนวนที่ห้าหลักร้อยเป็นหก จำนวนที่หกหลักร้อยเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นตัวที่ถูกคือ สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ ตัดทิ้ง แล้วเขาก็ถามต่อว่าเลและเลขโดดหนึ่งมีค่า หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะในโจทย์ สิบ นะ เพราะฉะนั้นดูให้ละเอียดนะคะ เพราะว่านี่เป็นห้าหลักแล้วนะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดของการกระจายเสร็จนะคะ คุณครูก็จะมาทวนเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนนับที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากันนะคะ จำนวนหลักไม่เท่ากัน ก็อย่างเช่นตัวอย่างให้ หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เปรียบเทียบกับ หนึ่งสี่สามสองเจ็ด หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด หกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นเลขกี่หลักคะ สี่หลัก หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเลขห้าหลัก เพราะฉะนั้น สี่หลักก็ต้องทำไมน้อยกว่า ห้าหลัก และเลขห้าหลักก็ต้องมากกว่า สี่หลักแน่นอน ถูกไหมคะ อ่า มาดูด้านล่างต่อไป ให้ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม มาเป็นเลขห้าหลักนะคะ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เป็นเลขสี่หลัก เปรียบเทียบกัน ห้าหลักก็ต้องมากกว่า ใช่ไหมคะ สี่หลักก็ต้องน้อยกว่าแน่นอนนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นดูหน้า ยี่สิบห้า เมื่อเข้าใจแล้วก็จะทำแบบฝึกหัดในหน้านี้ได้ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งให้เปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างนะคะ มาดูข้อที่หนึ่ง ซ้ายเป็นเลขสี่หลัก ขวาเป็นเลขห้า อ่า โทษค่ะ ขวาเป็นเลขสามหลัก เพราะฉะนั้นสี่ก็ต้องมากกว่าสามหลักแน่นอนนะคะ ข้อที่สอง ซ้ายเป็นเลขสี่หลัก ขวาเป็นเลขห้าหลัก เพราะฉะนั้นสี่หลักก็ต้องน้อยกว่า แน่นอนนะคะ ทำได้เนาะ ข้อที่สิบเขาดอกจันไว้ให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สิบพิจารณานะคะ จำนวนหลักมาก แต่เด็กๆน่าจะทำได้เนาะ มาดูข้อสอง พิจารณาจำนวนต่อไปนี้แล้วเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง จำนวนจุดๆๆน้อยกว่า หนึ่งหมื่น มีจำนวนไหนคะที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น จำนวนแรกใช่ไหม นอกนั้นมากกว่า หนึ่งหมื่น ทั้งนั้นเลย เราก็เอา แปดพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มาใส่นะคะ ตัดทิ้งไปก่อน จำนวนอะไรก็ไม่รู้มากกว่า สี่หมื่น ก็มาดูจำนวนไหนมากกว่า สี่หมื่น ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ เป็นเลขห้าหลักเหมือนกัน ว่าตัวไหนมากกว่าน้อยกว่านะคะ เขียนลงไป ค่ะ มาดูข้อสาม เขาให้เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง เงิน สี่หมื่นยี่สิบ บาท ทำไมคะ มากกว่าหรือน้อยกว่าเงิน สี่พันสามร้อยยี่สิบ สี่หลัก จำนวนแรกคือห้าหลัก ห้าหลักมากกว่าหรือน้อยกว่า สี่หลักคะ มากกว่า ก็เติมมากกว่าลงไปนะคะอายกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อที่สอง ตู้เย็นราคา แปดพันหกร้อยแปดสิบ บาท โทรทัศน์ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เย็นราคาน้อยกว่าหรือมากกว่าคะ น้อยกว่านะคะ ตู้เย็นเป็นสี่หลัก น้อยกว่าโทรทัศน์ซึ่งเป็นห้าหลักนะคะ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนอ่านอย่างตั้งใจนะว่าโจทย์ให้อะไรเรามานะคะ แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครู วันนี้มีการบ้านสองหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ